นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดน้อยบาบารี่ที่เราปล่อยออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์กับพ่อพันธุ์ตัวเก่ากับพ่อพันธุ์ตัวใหม่ครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ พ่อพันธุ์ตัวเก่า ส่วนพ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ คลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งถ่ายไปก็อาจจะเห็นนะครับพ่อพันธุ์ตัวใหม่ นะครับ อันนี้พ่อพันธุ์ตัวเก่านี่พ่อพันธุ์ตัวใหม่ครับจะตัวเล็กกว่าครับนี่พ่อพันธุ์ตัวเก่าเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้ตัวเก่านะ ตัวเก่า ส่วนอันนี้ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่นะ อันนี้ก็เป็นเป็ดน้อยนะครับเป็ดตัวน้อยที่เราปล่อยออกมาครับเพราะมันโตแล้ว อันนี้ก็พร้อมที่จะขายครับ ถ้าให้เหมือนพ่อพันธุ์นะครับนี่พ่อพันธุ์ตัวเก่านะ ให้เหมือนพ่อพันธุ์นะ ครับอันนี้ก็ข้าวนะครับ ที่ผสมกับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยว นะครับ แล้วก็ แล้วก็เอาใส่กับรำข้าวนะครับ ก็ให้มันกินนะ บางทีถ้า เราหมดอาหารนะครับเราก็จะใช้ต้นกล้วยนะครับ ให้มันกินได้ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดน้อยที่เราเคยปล่อยนะครับ ใครที่เคยดูครับไปเข้ามา ครับ อันนี้ก็ เป็น ที่ให้อาหารนะมีอยู่ ห้าหก เจ็ด เจ็ดถาดนะครับ เจ็ดถาดเนาะ ความจริงอันนี้นะครับก็ให้ได้แต่ว่ามันแต่ว่า สามตัว แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเอาหายไปแล้ว นี่เป็นเป็ดแม่พันธุ์ที่กำลังออกลูกนะครับ นี่ใครเห็นลูกมันบ้างนี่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  ลูกมันนะ อยู่ข้างใต้นั่น นะครับพามาดูต่อ อันนี้เป็นเป็ดบาบารี่น้อยนะครับ นี่ นี่ครับ วัยประมาณ เกือบจะสามวันเอ้ยเกือบจะสี่เกือบจะหนึ่งเดือน อันนี้วัยอายุ หกวันนะครับเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ครับ ต่อไปอันนี้นะครับ มันแกะยากมากครับ อันนี้ก็อายุได้สองอาทิตย์กว่าๆครับ นี่ครับ ทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามครับ ให้กับช่อง DTM Farm นะครับนะครับ